อ่าโอเคนะครับ เราทำการเชื่อมต่อ เอ็ม แปด เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่ เอช วัน Pro นะครับ ทำการ start นะครับ อ่าโอเค ตอนนี้กล้องเรามาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูบรรยากาศในเรื่องของอ่าการ ดำนานะครับ หรือว่าการทำไร่ทำนานะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็อาจจะคุ้นเคยใน ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งเป็นลูกชาวนาหรือว่าท่านไหนที่เคยทำนาอยู่แล้ว แล้วผันไปทำงานที่กรุงเทพก็อาจจะยังไม่เคยเห็น อาจจะยังไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้ในในท้องไร่ท้องนาแถวแถวบ้านเรานะครับ โอเค ไปแล้วครับทีนี้ไป นี่ครับ นี่คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนาที่ ที่เรา จะทำการบินนะครับ อ่ะโอเคไป นี่ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ การ ว่าจ้างการ ดำนานะครับ อ่านี่ อ่าโอเคนะครับ นี่คือบรรยากาศในเรื่องของ อ่าอยู่ในท้องไร่ท้องนาเราบ้านเรานะครับ ก็คือวันนี้นะครับบ้านผมนะครับ ก็คือได้ทำการว่าจ้างหรือว่าอ่าจ้างดำนาบ้านเรานะครับ แถวแถวภาคอีสานเรียกว่าจ้างดำนา นะครับ ก็ ในส่วนของวันนี้ก็จะประมาณ สิบสองหรือสิบสามคนนะครับ ไม่แน่ใจนี่ครับ ประมาณเนี้ย นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งแต่เช้ามาประมาณชั่วโมงหนึ่งมา ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วมั้ย อ่าตอนนี้แปดโมงห้าสิบสองนะครับ ลงตั้งแต่ ช่วงแปดโมงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือบรรยากาศนะครับ ส่วนในเรื่องของอ่า ต้นกล้านะครับ ที่เราได้ทำการปักดำลงไป ใน เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในในโซนในโซนของเนี่ยครับกำลังจะเสร็จนะครับ นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับสำหรับท่านไหนที่ ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ หรือว่าเคยทำไร่ทำนา แต่ว่าผันตัวไปทำงานที่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ไม่มีเวลากลับมาทำไร่ทำนานะครับ วันนี้ผมก็เอาภาพบรรยากาศนะครับ การทำไร่ทำนานะครับ หรือว่าการจ้างวาน อ่า ดำนานะครับ นี่ครับ <laughs> บรรยากาศ อ่ามีพี่ๆเขา ดูนะครับว่า ตัวอะไรนะครับ พี่เขาไม่เคยเห็นนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราขึ้นสูงกว่านี้อีกสักหน่อย นี่ครับ ถ้าเราดูในภาพมุมสูงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ โอ้โห ถ้าเราดูจากที่เราดูมุมสูงแบบนี้นะครับ ต้นกล้าที่ได้ทำการปักดำลงไปในที่นานะครับ แทบจะไม่มี อ่าไม่เห็นนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มีนะครับ ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของการปักดำวันนี้นะครับ ก็ในเรื่องของ อ่าการถ่ายทำวันนี้ก็จะเป็นนาตัวเองนะครับ ไม่ใช่นาคนอื่นเนาะ เราก็สามารถที่จะถ่ายทำได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ถ่ายทำแบบหน้า หน้าเต็มๆของพี่ๆเขาหรือว่าป้าๆน้าๆอาๆนะครับ เดี๋ยวเราไปบินดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปบินดูอ่า ที่ที่เราจะทำการ ปักดำวันนี้นะครับ หรือว่าการจ้างดำนาวันนี้นะครับ ก็ จะเป็นในโซนนี้นะครับ ก็คือในโซนนี้นะครับ ตั้งแต่ อ่า แปลงที่เราได้ทำการ อ่าไปดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นขึ้นมาหาแปลงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมาแปลงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ อ่า แล้วก็จะเป็นแปลงด้านบนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ อ่าแปลงที่ ฝั่งนี้นะครับ <coughs> นี่ครับแปลงฝั่งนี้ นะครับส่วนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเห็น พี่ๆเขากำลังถอนกล้าอยู่นะครับนี่ ฝั่งนี้นะครับนี่พี่เขากำลังถอนกล้าอยู่นะครับ นี่ครับพี่ๆเขากำลังถอนกล้าอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลงไปดูข้างล่าง นี่นะครับก็คือเป็นบรรยากาศที่พี่ๆเขาได้ทำการ ถอนกล้านะครับก็คือก่อนที่เราจะไปปักดำนาเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำการถอนกล้าก่อนนะครับซึ่งหลายๆท่านที่เป็นชาวไร่ชาวนานะครับก็น่าจะรู้ดีว่าวิธีการก่อนที่เราจะทำการปักดำนะครับเราต้องทำการหว่านข้าวแล้วก็ทำอ่า ให้มันเป็นกล้ากล้าข้าวก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ได้ทำดำเนินการเอาลงไปปักดำนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังก็ดำเองนะครับแต่ถ้าเรามีตัง พอมีในเรื่องของการนี้ก็สามารถที่จะ จ้างวานนะครับหรือว่า ดำเนินการให้เนี่ยผมกำลังใส่เสื้อสีแดงยืนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวไปดูพี่ๆเขาแบบใกล้ๆกันครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูพี่ๆเขาใกล้ๆกัน นะครับไป้าย นี่ก็ความเร็วนะครับของของโดรนก็จะอยู่ประมาณสัก นี่ครับ ตอนนี้แบตเราอยู่สองขีดนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็ลงมาถึง ตรงที่พี่เขากำลัง ดำนาแบบใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแบบใกล้ๆกัน อ่า เดี๋ยวบินไปนะครับเดี๋ยวอาจจะ สูงกว่านิดนึง นะครับ เดี๋ยวเราบินไปดูด้านหน้าพี่ๆเขานะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ ไปดูพี่เขาใกล้ๆนะครับ อ่ะตอนนี้ก็แบตของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราบินกลับนะครับเพราะว่าแบตเราใกล้จะหมดแล้ว อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราบินกลับ ตอนนี้แบตเราใกล้จะหมดแล้ว อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เตือนกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับ กลับบ้าน เดี๋ยวมันก็จะลงมาจอดตรงที่เรา อ่าถ้ามันเตือนแบบนี้คือแบตเตอรี่จะหมดนะครับ อ่ามันก็จะกลับมาตรงที่มันขึ้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็มาถึงตรงหัวเรานะครับ เสร็จแล้วก็จะจุดที่มันขึ้นตรงไหนนะครับ มันก็จะลงตรงละแวกนั้นนะครับ ห่างจากจุดที่ขึ้นอยู่ประมาณสัก อยู่ประมาณสัก เมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่งได้ อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับ